เครื่องเสียงระดับประเทศเฮียไม่มีอะไรมาโชว์เลยวันนี้อุตส่าห์มากันแล้วเนี่ย
ครับ มีก็ตอนแรกก็ชวนเข้ามาเพื่อมาฟังไม่ให้มากินเหล้านะ
เอาแต่เล่นเกมอยู่ได้โอ้รออยู่เนี่ย
ไม่ผมขอเกริ่นก่อน
เออ
ผมเคยเอารถตู้ของผมมาติดที่นี่แล้ว เครื่องเสียงระดับอลังการเลยนะ
เจ็ดโด
อันนั้นก็หลากหลายแสนอยู่เหมือนกันนะ ที่เฮียเขาทำมาเซ็ตให้ผมนะ
อันนั้นมันถูกไป สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันแล้วนะครับแล้ววันนี้ครับท่านอยู่ที่มิลาดครับแล้ววันนี้ครับผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะครับวันนี้ครับเขาเอารถคันนี้นะครับนี่ ให้ดูเลย คันนี้นี่หลายคนถ้าเป็นนักเล่นรถคงจะรู้ว่าเป็นใครนะครับ Lamborghini นะครับตัวล่าสุดครับวันนี้เขาเอาเข้ามา wrap รถนะครับมา wrap รถที่ Wrap Room นะครับเพราะว่าที่มิลาดเราเนี่ยมีเพิ่มบริการ wrap ด้วยจากสองสาวที่ทำร้านชื่อ Wrap Room อยู่ในนี้เลยนะครับแล้วก็ เจ้าของรถคันนี้ก็คือเพชรจ้านั่นเองนะครับผมวันนี้เขารถมาปุ๊บเนี่ยผมก็เลยชวนเขาเนี่ยมาฟังรถ ALPHARD ครับที่ผมได้ติดเครื่องเสียงไปเนี่ยมูลค่ากว่า1.2 ล้านครับที่เคยลงในคลิปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ครับเขาอยู่นี่กันเลย กำลังเฮฮาอยู่เลยครับ นี่เลย มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาพอดีนี่กำลังเฮฮาอยู่เลยเดี๋ยว
กำลังจะเมาอยู่พอดีเลยครับผม
กำลังจะเมาโอเค เดี๋ยวไปจอยกันก่อนแล้ว เรียบร้อยปุ๊บไปฟังรถเราหน่อยนะว่าไอ้รถ1.2
ได้เลยเห็นบอกว่าเป็นชุดเครื่องเสียงจากทาง
ล้านเป็นยังไง
ALPINE ที่มีแค่ 30 ชุดในโลก และมี 3 ชุดในประเทศไทย ถ้าเกิดคุณอยากจะใส่นะครับ ถ้าคุณมีเงินพอเนี่ย เหลืออยู่แค่ 2 ชุดในโลกแล้ว รีบมา
ไม่แน่เรียกเขามาเพราะว่าอาจจะเป็นเขาเป็นเจ้าของอีกชุดหนึ่งก็ได้
โอ้โห
<laughs>
ขอแทงหวยงวดนี้ก่อนนะเฮียนะ
ลงไปเลยงวดนี้
85 85 ตรงๆเลย 85 เดี๋ยวผมอัดไปเต็งกระโต๊ด
ครับ ได้
แล้วตัวละ150,000
ถ้าได้ปุ๊บมาเลยนะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
ผมได้ทั้งเครื่องเสียง ได้ทั้งแลมโบคันใหม่เลย
85 ครับทุกคน ดูเอาไว้ดูเอาไว้
เครื่องเสียงระดับประเทศเฮียไม่มีอะไรมาโชว์เลยวันนี้อุตส่าห์มากันแล้วเนี่ย
ครับ มีก็ตอนแรกก็ชวนเข้ามาเพื่อมาฟังไม่ให้มากินเหล้านะ
เอาแต่เล่นเกมอยู่ได้โอ้รออยู่เนี่ย
ไม่ผมขอเกริ่นก่อนผมเคยเอารถตู้ของผมมาติดที่นี่แล้ว
เออ
เครื่องเสียงระดับอลังการเลยนะ
เจ็ดดอก
อันนี้ก็หลากหลายแสนอยู่เหมือนกันนะที่เฮียเขาทำมาเซ็ตให้ผมนะ
อืม
แต่วันนี้ มีแพงกว่านั้นไหม งวดนั้นทำให้ผมไปนี่เท่าไหร่นะเฮีย
ร่วม200,000
200,000
แสนดูอยู่
มีแพงกว่านั้นไหม
น้องๆ200,000
อันนั้นมันถูกไป
200,000 ถูก
เอางี้เครื่องเสียงที่คุณว่าแพงที่สุดอะเท่าไหร่
500,000
โอ้โห
500,000นี่แม่งก็คือนั่นแล้ว
ให้คุณเดาว่าผมเคยติดเครื่องเสียงแพงที่สุดเท่าไหร่
900,000
โอ้โห
ก็น่าเชีย900,000ก็ไม่เคยได้ยินแล้วนะใส่เครื่องเสียง 900,000อ่ะ
ไม่คือ ถ้าผมเงินเหลือล้นฟ้า แบบเป็นล้านเงี้ยแล้ว support เสียงได้ผมจ่าย ที่นี่มีหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องเสียงด้วยมี
มี ก็วันนี้ที่จะให้คุณมาฟังอ่ะก็คือชุดเครื่องเสียงเนี่ย ใส่รถผมอ่ะ1.2 ล้าน
1,200,000
โอ้
เครื่องเสียงในรถ 1,200,000
ของพี่เพชรนี่ยังเป็นแค่เศษสองของไอ้ร้าน
ได้ลำโพง tweeter มา4ตัว
ของมึง200,000คุยว่าแพง1.2 ล้าน ต้องไปดูละ
และ ต้องไปฟังว่า
ต้องไปดูว่า
ของที่เราเคยติด200,000กับ1,200,000เนี่ยต่างกันล้านกว่าบาทเนี่ย
แต่ขนลุกนะ
ล้าน
เป็นยังไง อ่ะ
เอาไป
เฮียโชว์หน่อยเฮียโชว์หน่อย
อยากดูเลยอยากดูเลยร้าน
ไปฟังไป
ไปแล้วไปเฮียพาไปดูหน่อย
ไปไปไป มา
โอ้ วันนี้เหมือนมาบ้านเพื่อนไงไม่รู้นะเอารถมาติด speaker กินเหล้า เฮ้ยเมื่อกี้แอบเห็นไปปลายว่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยมันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เย็ดเค
คุณมาทำไมล่ะคุณมาทำอะไรกัน
โอ้โห
คุณมาทำอะไรกันคะ มาทำอะไรกัน
ผมจะมาดูเครื่องเสียงล้านกว่าบาทเนี่ย
พวกคุณสองคนเนี่ย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อันนี้เน้นๆเลย
คัดเลยไฮคัด
อันนี้เน้นๆเลย
ตัดออก
พี่ชัยอ่ะ
แต่กี้บอกตรงว่า ผมเล่นเกมแพ้คุณนี่เริ่มมึนๆแล้วนะ
ครับ ผมเดินมาเห็นลอนจเลนี่ผมลืมเครื่องเสียงเฮียไปเลย
โอเคอย่างนี้เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ไปฟังอันนี้เป็นจริงเป็นจังนะคือ
เฮียบอกก่อนไอ้เครื่องเสียงของเฮียเนี่ย มันแพงแล้วมันดีแบบนี้เนี่ยมัน limited ไหมมันหรือว่าแบบใครๆมีตังก็ใส่ได้
คืออย่างนี้เครื่องเสียงชุดนี้เป็นเครื่องเสียงของ ALPINE F1
อ๋อ ALPINE
คือคำว่า F1 หมายถึงว่า Formula 1 คือเป็น
เหมือนพวกรถแข่งของทาง
ที่สุด
Ferrari
เขาตั้งใจว่าจะเป็นที่สุดของ ALPINE เลยซึ่งถ้าคนเล่นเครื่องเสียงจะรู้
ครับ
มันออกมา Gen 1 Gen 2 นี่ Gen 3 ละ
ครับ
Gen 3 เนี่ยมันทำมาแบบ มันต้องการพิสูจน์ว่ามันคือที่สุดไงทำมาเล่นๆเลยแบบไม่ได้คิดว่าต้องกำไร
คือเหมือนกับ
กูอัดทุกอย่างเต็มที่
อัดทุกอย่างที่กูมีอ่ะเหมือน F1 เหมือนนวัตกรรมที่แบบเป็นสุดยอดก็ยัดลงไป
เพื่อตอบโจทย์อะไรเงี้ย
ในโลกนี้มีกี่ชุด
ที่สำคัญคือโลกนี้มี30ชุด
ทั้งโลกนี้มี30ชุด
แล้วก็ไม่ทำละ
และอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอยู่มีกี่ชุด
เมืองไทยเนี่ยเอาเข้ามา3ชุด
3ชุดอย่าบอกนะว่า1ใน3นั้นอยู่ในรถตู้คันนี้
1ใน3อยู่ในนี้
โอ้ย
เยโด
ก็
แล้ว
ไหนๆ
แปลว่ามันเหลืออีก2ชุด
อยู่ที่ไหน
อีก2ชุดก็คุณ1ชุดแล้วลูกค้าใครที่สนใจ 1 ชุด
อีก 1 ชุด
อ้าวเฮ้ยดีใจด้วยคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะฮะ
ราคาเท่าไหร่
ตั้งแต่ผมก้าวขามาที่มิลาสนะครับ ผมสัญญากับน้องเขาไว้แล้วน้องแจนถอย GTR ไป1คันแล้ว
อ๋อโดนหมดไปแล้ว10 ล้าน
โดนไป9 ล้าน 9แล้วนะฮะ
อ๋อก็ไม่ถึงขอโทษ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงก็เอางี้ไอ้นี่เพิ่มอีกจะได้ทะลุ10
10ล้านมีทอน
ล้านไง
อ๋อ
อ๋อจะได้ดูดี
เอา GTR มาใส่
จะได้ดูดี
อ๋อคือเหลืออีก2ชุด
อืม
ก็แปลว่าเครื่องเสียงระดับ
ที่คนมาใส่ได้
F1 ของทาง
อืม
ALPINE เนี่ย มีแค่3ชุดในประเทศไทย
ในประเทศไทย
1ชุดเนี่ยถูกใส่เข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนอีก2ชุดถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ชอบเสียงและ sound ที่อลังการ ต้องมาที่นี่เท่านั้นแต่ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วผมอยากลองฟังว่าเครื่องเสียงระดับ
ครับ อืม
ใช่
อยากให้ฟัง
ล้านกว่า
คืออย่างนี้
เป็นยังไง
อยากให้ น้องเพชรหรือคนอื่นเนี่ยที่ อาจจะไม่ได้เคยเล่นเครื่องเสียงจริงจังนะแต่ว่า
เอ้ยจริงๆผมเล่นเครื่องเสียงมาตลอดชีวิตแต่ว่ามันไม่เคยไปถึงล้านนะไม่
จริงเหรอ แต่ให้ฟัง
ใช่ใช่
เคย
ให้ฟังนะครับก็คือเอาง่ายๆตะกี้คุณมีพูดถึงรถคุณใช่ไหม
ครับ
ที่วิงของคุณอ่ะเป็น forged carbon ใช่ไหม
ฟอร์ดคาร์บอนนี่
แพงใช่ไหม forged carbon อันนั้น
ไงนี่ฟอร์ดเอ้ย
คนละคัน
รถกูไปไหนวะ
อยู่ข้างใน
อ๋อใครเลื่อนเข้าไปข้างใน
บอกแล้วอย่าแดกเยอะเนี่ย
เออ
อ๋อโอเค
เราอ่ะ
เอางี้ไอ้ลำโพงที่คุณลำโพงอันเนี้ย
ครับ
ทุกอันน่ะกรวยลำโพงก็เป็นคาร์บอน forged carbon แบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นคาร์บอนต้องถามนิดนึง
เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุดและก็เบาที่สุด
ถูกต้องเลยแข็งแรงที่สุดและเบาที่สุด เพราะฉะนั้นลำโพงที่เบาที่สุดเนี่ยมันจะตอบสนองความถี่เสียงได้มากที่สุด
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
นะ
ต้องดูแล้วต้องดูแล้ว
แล้วเวลาเราจะดูเครื่องเสียงจากรถแพงๆเนี่ยมันต้องดูตรงไหน
ดูข้างหลังก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมดูข้างหลังก่อนแป๊บหนึ่ง ดูข้างหลังก่อน
ต้องดูที่ตูดเราต้อง
ต้องดูที่ยังไงนะ
ตูดก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
คนละตูด
อ๋อ
แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
โอ้ยปล่อยยาวเลย
คนละตูด
เฮียโรดปล่อยนิ่งเลยเฮียโรดปล่อยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่ห้ามนี่คุณไปเอากันแล้ว
เอาเฮียโรด ยังไงฮะ
ตูดอันนี้หรือตูดนั้น
อ๋อตัวนี้สิ
ตูดอันนี้
โอเคมาดูนี่ นี่ก็คือ ให้ดูว่ามันเป็นอุปกรณ์แบบนี้ที่ทำมาพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากให้ insert นะ ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเครื่องเสียงมาก่อนเนี่ยคุณจะรู้ว่าปกติมันใช้สายสัญญาณ RCA ใช่ปะ
ครับใช่ครับ
แต่คุณเห็นไหมนี่ไม่ใช่นะ มันเป็นสาย balance ทั้งหมด เสียบ balance เพื่อให้ไม่มีการสูญเสียทางสัญญาณเลย เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยมันเลยแพงเนี่ย
คือน้องๆ อย่าไปมองไอ้ตรงไฟสีฟ้าสีแดงอันนั้นไม่เกี่ยวนั่นคือการทำ sound concept แต่สิ่งที่แพงมันอยู่ข้างใน นะครับ
คุณภาพของคัดเกรดแล้วก็เป็นระบบ balance ทั้งหมด เพราะว่าเดี๋ยวนี้มือถือพัฒนาขึ้นเยอะ
ครับ
ไฟล์เพลงก็เลยได้แบบว่าเป็นระดับใหญ่ๆ ซึ่งส่งเข้ามือถือได้แล้วฟังในระบบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นรายละเอียดเสียงเนี่ยมันก็เลยได้ดีกว่าพวกฟังจาก CD หรือว่าฟังจาก USB ไง
ครับ
ALPINE ทำออกมา
เนี่ยขอลอง
อ่ะเข้าไปฟังเข้าไปฟัง
หรือว่า
คุณต้องนั่งด้านนู้น
ต้องไปนั่งทาง center
มาลองฟังหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในภายในรถนะครับ เรากำลังจะเหมือนจะนั่งรถไฟเหาะตีลังกานะ แต่จริงๆก็คือเข้ามาฟังเสียง คือสิ่งที่มองเห็นคือมีลำโพง อยู่ตรง ซ้ายกับขวาเนี่ยแค่ 6 ตัว
อืม
ไอ้6ตัว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น sub bass อยู่ข้างหลัง
sub 12 นิ้ว
12 นิ้วเป็น 7
อือฮึ
แค่ตรงนี้เนี่ยคือ ล้านกว่า เหรอเฮีย
อันนี้คือลำโพงแล้วก็เห็นข้างหลังไหมมันมี processor แล้วมี amp อีก 2 ตัว
ไอ้พวกนั้นนะ
แล้วก็มีไอ้นี่ เครื่องเล่นไล่ตัวนี้เนี่ยที่ให้ดูเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นแสน
เขาเรียกว่า AK ALPINE สั่งทำเห็นป่ะ ยี่ห้อ AK เนี่ยแต่ว่าทำเป็นโลโก้ ALPINE เลยรุ่น SP 1000M
SP 1000M
ซึ่ง ผมให้ดูนะเว็บไซต์ นี่ตัวนี้เนี่ย
เขาขายกันอยู่
ราคา139,000ตัว
โอ้โหที่ประมาณ140,000ไอตัว control นี่คือ140,000ตัวนี้ความพิเศษของมันคือทำอะไรได้เฮีย
มันสามารถเก็บข้อมูล แล้วก็มันสามารถส่งข้อมูลเพลงอะระดับ High Res ซึ่งถ้าเป็น USB อะไรมันจะไม่ได้ไง
เสียงมันไม่ชัด
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือการเก็บข้อมูลแล้วพกพาไปได้ จริงคนเล่นเครื่องบ้านจะรู้ คนเล่นเครื่องบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้มีลำโพงบ้านเป็นล้านนะมันเสียบตัวเนี้ย เล่นเหมือนกัน
ก็คือเรา save เพลงทั้งหมดเอาไว้
ไม่ต้องมีซีดีอะไรละ
iPod สมัยก่อน
ใช่ แต่ว่ามันได้ระดับ lossless ประมาณนั้นเลย
แต่สิ่งที่เราตื่นเต้นเนี่ยคือเสียงที่มันจะออกมาให้เราได้ฟัง
อืม
อะไรเฮียขอลองหน่อย เอาเพลงอะไรดีเฮีย
เดี๋ยวนะ
มาเลย เฮียเอาหนักๆมาเลยจัด
เฮ้ย มันไม่ใช่หนักดี มันต้องแบบ
ติ๊งๆอะใสๆเหรอ
ติ๊งติ๊งใสๆเหรอ
มันต้องอย่างนั้นไง
เอออยากจะรู้ ยิ่งตอนนี้เมาเมาๆนะ หูมันจะหูทิพย์กว่าปกติ เนี่ยน้องสองคนแม่งนินทากูอยู่แม่ง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
หูทิพย์หูทิพย์เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นเดียวไม่น่านะ
ขาดิ โอ้ยแม่งเหมือนมันมาเคาะกลองอยู่นี่
ใช่ไม่เหมือนออกมาจากลำโพง
เออ
ใช่ไหม
ถ้าหลับตาฟังเหมือนเล่นอยู่ตรงข้างหน้า
แล้วเปิดเสียงอีกได้ไหมเฮียเร่งเสียงอีกหน่อย
ได้
เมาแล้วหูเริ่มตึง
เอาเมื่อกี้หูทิพ
เออโอ้โหเหมือนหนังกรองได้ยินเสียงถึงหนังกรองที่สั่นเลยอะ
detail มันมาแบบ
เสียงกิ้งเห็นไหม
เหมือนไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็เขาเล่นอยู่ตรงหน้า
เออ
หลับตาแบบได้
มันจะเรียกว่ามันมี micro detail อ่ะซึ่ง
ตายห่า
ประกายเสียงรายละเอียดยิบย่อยจะได้ยินหมด
detail แบบ
detail ใช่นิดๆหน่อย
ยิบย่อยมากเลยนะ เหมือนมีคนมาตีกลองตรงหน้าเราอ่ะ
ถูกต้องเลยใช่ใช่
ประมาณนั้น
เฮ้ยโอ้โหสุดว่ะ
ฮีโร่มีแบบ sound เครื่องสายหน่อยไหมสักหน่อย อันนี้มันเสียงกลองทุ้มๆหน่อย
จริงๆมันมี
แบบแม้แต่เสียงที่มือมันถูกับหนังกลองไม่ยังได้ยินเลย
เปียโน ตบมือ
เสียงตบมือเวอร์ เสียงตบมือเวอร์มาก
แล้วเห็นไหมว่าลำโพงแค่นี้แต่เอาอยู่ทั้งคัน
เออ โอ้ถ้าหลับตาแบบเหมือนมีคนตบมืออยู่เลย
ตา
ใช่ใช่ เป็นเสียงตบมือแบบ
ชัดมาก
ชัดมาก แล้วตบอาจจะชัดน้อยกว่า
ใช่ไหมมันได้ความสมจริงความแบบ ถูกต้องแม่นยำของดนตรี
มีมิติมากเลยนะมีมิติ
แต่ว่าที่น่าทึ่งกว่านั้นนะ เมาเหล้าใช่ไหม
ไม่เมาไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหม
น่าทึ่งกว่านั้นมีน่าทึ่งกว่านั้นอีกครับ
ฟังเบาๆได้ยินเสียงทุกอย่างออกมาเหมือนกันหมด รายละเอียดเล็กๆก็มีครบหมด
นี่คือความแตกต่าง
ต้องเมากัญชาเฮียจะได้ยินครบเลย
เนี่ย ถ้าหูถึงหูได้ยินนะจะไอ้เคาะรายละเอียดทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
จริง
เครื่องเสียงอื่นเวลา
เราเบา
หลีไปปุ๊บแม่งไม่ได้ยินละอันนี้ทุกรายละเอียดมาหมด
นี่ขนาดนั่งอยู่ข้างหลังยังได้ยิน detail นะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะเสียงตบมือมันบอกแล้วแม่ง
มันเหมือนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงหัวเราเนี่ย
โอ้โหมิติมันมาแบบ
ชัดเจนมากเลยอ่ะ
กลับไปขับรถตัวเองแม่งตอนนี้คิดว่าเครื่องเสียงพังแล้วไอ้เครื่องเสียงกูเป็นอะไรวะ ไอ้สัตว์หูเสียหูเสียหูเสีย
เลย
ทำไมเสียงมันอู้อู้
เออ ไม่เสียงมันไม่ดีวะ
ขึ้นรถเราไปเสียงแม่งอู้อู้อ่ะ
โอ้โห
เออแบบ ความเป็นมิติของมันแม่ง
โอ้โห
ลองฟังเพลงตลาดดูบ้าง
โชว์กล้อง
อันนี้เป็นเพลงที่เขายังทำเป็น lossless ได้เหมือนกัน
เพลงนี้อะไรเฮีย
เพลงนี้
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไรฉัน
ท่านคุณนั่งเนี้ยคุณจะได้ยินโจก้องร้องอยู่แถวเนี้ย
เพราะฉันได้ลองเรียน
พี่ก้องสวัสดีครับ
มีแต่ความจริงใจให้แก่กันพึ่งพากันด้วยความอุ่นใจ คอยดูแลและห่วงใยให้แรง
เหมือนพี่ก้อง
มาร้องอยู่ตรงเนี้ย
นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วร้องให้เราฟัง
ฉันมีรักที่ขับขานที่สดใส
เพลินมากเพลินมาก
เหมือนมิติของเสียงมันคือแบบหาไม่ได้อะ
อืม
หาไม่ได้ที่จะให้มันเป็นแบบเนี้ย
และมันก็เป็นนิยา
มิติมัน
ความชัดความใส
เห็นไหม
ความชัดความใสและมิติรายละเอียดอะ
คือพูดง่ายว่า
ใช่ใสและคม
ใสคมรายละเอียดครบ และที่สำคัญมันมีบรรยากาศกับความสงัด ความแบบเหมือนกับ
ยิ่งเงียบ
จำลองเหมือนกับอยู่ในห้อง home theater ได้เลย home audio
ใช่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 
ใช่ใช่คือเครื่องเสียงทั่วไปนะอธิบายก่อนว่าเวลาที่มันยิ่งเงียบแล้วเราเปิดเสียงเนี่ยบางทีมันจะมีเสียง
ประมาณนั้น อืม
เออหน่อย
อืมอืมนี่ไม่มีเลย
มีเสียงแต่นี่ไม่มีเลยเงียบแล้วออกมาจากเสียงนักร้องเลย
อืม
เสียง sound ดนตรีทุกอย่าง
อืม
เชดโด
นี่คือความแพงมันเพราะว่ามันต้องการ zero noise
อ่า
แล้วก็ทุกอย่างเลยออกมาหมด ถ้าคุณมีเสียงเนี่ยไอเสียงติ้งติ้งติ้งคุณไม่ได้ยินแล้วเพราะเสียงซ่ามันกลบ
อ่าใช่ใช่เสียงมันกลบ
แบบนั้น
ก็อย่างที่จะบอกว่า ถ้ามีเสียงซ่าเนี่ยเวลาเราเปิดเสียงเบาๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยิน detail แต่ถ้าคันนี้เปิดเบาแม่งก็ยังได้ยิน
อืม
detail
อ่าฮะ
เปิดดังแม่งยิ่งชัดเจน
ครับ
โอ้โห
แล้วกูว่าใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลย
เอาไปว่า ฟังจริงๆมีเวลาฟังแล้วออกไปฟังคันอื่นอาจจะ ฟังไม่ได้แล้ว
เสียแล้ว
จริงจริง
จริงจริงจริง
ลำโพงรถเราแม่งเสียเปล่าวะ ผมถามหน่อยเฮียไอ้พวกเครื่องเสียงพวกนี้เนี่ยมันแบบ
<laughs> อืม
สมมุติว่าเราติดไปแล้ว แล้ววันหนึ่งเราอยากขายรถ
อืม
เราถอดออกมาแล้วก็ไปใส่รถคันใหม่ของเราได้
ได้แล้วก็ไม่ได้ก็มี
แต่สำหรับ
คือต้องอยู่ที่ ชุดนั้นน่ะอย่างชุดเนี้ยเอาง่ายชุดเนี้ยใส่ได้กับรถแทบทุกตัว
อ่า
เพราะว่ามันเป็นชุดที่ยังไงเอาไปติดตั้งต้อง custom made อยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าคุณเลือกชุดตรงรุ่น
อ่า
อ่า
ใส่ BM ไปแล้วเนี่ยมันก็ไปใส่คันอื่นไม่ได้ละ
อ๋อ
มันจะเดี๋ยวนี้ตลาดมันเริ่มทำให้ดีขึ้นแต่ตรงรุ่นเพื่อไม่ให้หลุดประกันไง
อ๋อ อ่า
อ๋อ
แต่สำห
โอเค
รับไอ้ชุดระดับล้านกว่าอย่างเงี้ย
เอออันเนี้ยใส่ได้หมดเลยจี
ใส่ได้หมด
จีนาคุณก็ใส่ได้
คือเรียกว่าใช้ได้ตลอดชีวิตจนตายถูกไหม
อืม ใช่
สมมติว่าเราใส่เอาผาด
อืม
ปีหน้าเอาผาดออกตัวใหม่เราไปซื้อเอาผาดคันใหม่ ก็กลับมาที่ มิลาชแล้วก็
ยกไปใส่ได้เลย
ยกไปใส่
ถูกต้องเลย
หรือว่าเฮ้ยเบื่อเอาผาดแล้วไป
อืม
ขับแบบ
อืม
พอสพานาเมล่า
ก็ได้
ก็ใส่ได้
ก็ได้เนี่ย
ก็ยกชุดไป
ก็ได้ไหม
ไปใส่รถ
ชุด
ใส่ได้
สปอร์ต
นี้ใส่ได้
โอ้โ
ก็ได้
ได้หมด
ใส่ได้
หย
ก็คือจ่ายเงินทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีวิต
ประมาณนั้น
อืม
มีรับประกันอะไรอย่างนี้ไหมครับเฮีย ระดับเครื่องเสียงหลักล้านเนี่ย
คือ งี้ไอ ALPINE ตัวเนี้ยเขารับประกัน2 ปี
อ่า
อืม
แต่ว่าถ้าติดที่เราอ่ะก็จนคุณเลิกใช้รถคันเนี้ย
โอ้
โอ้โ
อ่า
ย
ห
จนกว่าเฮียจะตายว่างั้นเถอะ
งานติดตั้ง
ไล
ประมาณนั้น
จนกว่าเฮียจะ
ไลฟ์ไทม์
หรือแม่งหรือ
ตาย
การันตีให้ไปเลย
ให้ แม่งเจ๊งไปเลยจบเลย
โอ
เออเออเอ้อ
เออ
ย
ยอด
ถามเป็นความรู้อีกนิดนึงไอ้ลำโพงนี่มีเสียบ้างไหม
ประมาณนั้น
แต่จากประสบการณ์ผมเนี่ย ลำโพงไม่เคยเสีย
มีเสียคืออยู่ที่วัสดุด้วยแต่ไอ้อย่างเงี้ยเสียยากมากเพราะมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ใช่ป่ะ แต่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าทำระดับเนี้ยผมว่านะเอาเป็นว่าให้อายุมันดีกว่า
อ่าอ๋อ
อายุมันก็น่าจะประมาณ15 ปี
เออ
10
คืออายุหมายความว่าไปโดนแดดโดนอะไรแบบความร้อนอะไรเงี้ยทุกอย่างพอมันอยู่ไปเป็น10
อายุการใช้งาน อืม อืม
ปีมันก็ต้องมีเสื่อมบ้าง
อืม ถูกต้อง
แต่สุดท้ายก็กลับมา restore ได้ใหม่เหมื
restore
อนรถทั่วไป
อีก15 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะฟังระบบอื่นแล้วมั้งมันก็ไม่รู้ว่าไปยังไงแล้วแต่ณ
เออ
moment ผมเชื่อว่า3-4 ปีเนี่ยด้วยเทคโนโลยีเนี้ย เราซื้อเพื่อตอบโจทย์ความสุขในรถของเราไง
อ่า
อืม
อืม
โอ้โหไอระดับนี้นี่ใส่โรลส์รอยใส่เบนเล่นะ
อืม
ได้
ใส่แบบ
ยิ่งเมืองนอกเขาใส่นี่นะเบนเล่ไปละ
เบนเล่นะ
อ่
ที่ญี่ปุ่นที่
เออ
า
ญี่ปุ่น
ใครขับเบนเล่นะครับดูรายการเราอยู่นะครับ
อืมอืม ครับ
มาใส่เถอะครับเพราะมันเหลือแค่2ชุดในโลกแล้วตอนนี้
อืม
ในประเทศไทย
อยู่ที่มิลานเออ
อืม โอเค
ซื้อรถมาแพงๆแล้วแค่
ยอด
ถือว่าเป็นว่างี้
ใช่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 
ทุกคนฟังแล้วเห็นภาพนะ
ใช่ใช่เห็นภาพเลย
ไม่มันแบบ
เอกฉันท์เลย
ถ้ามีตังค์ไม่ได้รู้สึกว่าแพงไปใช่ไหม
มัน
ไม่แพงไม่แพง
โอเค
แตกต่าง
ถ้าอย่างที่คุยกับเฮียนะว่ามันคือการลงทุนอ่ะคือ
อืม
มันอยู่กับเราตลอด
อืม
มันไม่ได้ loss ไปเลยนะ
ใช่
อืม
เปลี่ยนรถก็ยังขยับไปใส่รถคันใหม่ได้ตลอดเงี้ยแล้วก็ยังเป็น
อืม อืม อืม
เรียกว่า niche มากคือมีแค่30ตัวในโลก
ใช่
และอยู่ใน
นั่นแหละ
ตรงนี้เลยอีกจุด
ประเทศไทย
เออ
หนึ่งเลยคือ
โอ้โห
เออ
สุดยอด
ถูกต้อง
ในประเทศไทยมี3ชุด
สามชุด
เออเออมันคือเป็นอะไรที่ niche มาก
ใช่
ใช่
ก็มีสองชุดนี้นะครับ
สุดท้ายอ่ะประเด็นคือผมอ่ะทำไมถึงอยากจะให้เพื่อนๆหรืออะไรมาได้ฟังบ่อยๆหลายคนชวนมาฟังเพราะว่า
เออ
เราทำเครื่องเสียงมานานเนี่ยเราก็อยากให้รู้ว่า เครื่องเสียงระดับ top ที่ไม่ได้แพ้เครื่องบ้านมันมีจริง
อืม
อ่า
ๆแล้วก็ ตอบโจทย์ตัวเองด้วย ไม่มีใครติดก็ไม่เป็นไร กูฟังเอง
อ๋อ
1 ใน 30 ของโลกอยู่
อืม
อยู่ใน
ยังไงรถกูมีแล้วหนึ่ง
หนึ่งใน
อืม
คัน
นั้นคืออันนี้
อืม
โอ้แต่จริงต้องมีนะ
อืม
พูดอย่างนี้นี่
ยัง
เฮ้ยจะเฮ้ย
ไง ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
อย่าบอกนะ
ลาโบกินี่ก็ทำได้นะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแลมโบไม่น่าจะได้แลมโบไม่น่าจะได้
เสียงเครื่องกบบน
แลมโบไม่น่าจะได้
เฮียโรดบอกให้ไปติด GTR
อ๋อไอ้กำลังจะถอย
อ๋อ
GTR
ใช่
เออ
จองไปแล้วจองไปแล้ว
เพลงตลาดเพลงตลาด แต่นี่เป็นไฟล์ปกตินะ
อ่า
บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงา
ได้ยินจังหวะแรกว่ะตึงๆเมื่อกี้โอ้โห
บ่อย
มันเหมือนเสียงมันดูดเราเข้าไปอ่ะ
ๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่อย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้เอาไว้
ตอนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสักตา
เนาะ
คือ
ตอนนี้เธอจะทำอะไรฉัน
เสียงร้องไม่ชัดมากเลย
เข้าใจแล้วอะ
หาย
ว่าล้านกว่า
พอมันเล่นแบบเนี้ย มันชัดระดับเนี้ย เหมือนเราฟังแล้วเรารู้เลยว่ามันใช้เครื่องดนตรีอะไร
อืม
คือเวลาที่เราฟังเพลงอะนะน้องๆเราก็ฟังก็คือเพลงแม่งก็คือเพลง มันก็มีกีตาร์มีอะไรแต่พอเครื่องเสียงระดับนี้เปิดยิงออกมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
รู้เลยว่า ในวงนั้นเขาใช้เครื่องดนตรีอะไร
เหมือนมันแยกส่วนมาให้เราจริงๆใช่
เออเออเออ
เออ
ใช่มันแยกมาให้เรา
เออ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 
ตีฉาบคือกูได้ยินเสียงฉาบชัดๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
เลย
อืม
คือ
อืม
กูไม่ได้อยากรู้นะมึงใช้เครื่องดนตรีอะไรแต่พอมาใช้เครื่องเสียงระดับนี้ปุ๊บกูรู้เลย
อ่าใช่
ว่ามึงใช้เครื่องดนตรีอะไร
ใช่
อืม
กลายเป็นไปสนใจเสียงเครื่องดนตรีเลยว่าโอ้โห
อืม
อ่า
มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง
ถูกต้อง
แล้วมันเป็นมิติแยกอะไรนะ
เหมือนกับมันดูดเข้าไปจริง
ใช่มันดูดเข้าไป
ใช่
มันดูดเข้าไป
มันดูดขึ้นไป
อือฮึ
Amazing มากเฮีย
อืม
สุดยอด
โอ้โห
นั่นแหละ
เหลือแค่สองชุด
ครับ
สุดยอดไปหาเงินก่อน
โอเค ไป
มา
ไป
หาเงิน
ไอ้มีเงินต้องติด
เดี๋ยวไป
นี่ฟังจนเพลินเลยฟัง
ไปลุยต่อ
ฟังจนเพลินจริงไปอยู่บนรถนี่
จนเพลินแบบเฮ้ย โอเคเลยอ่ะเข้าใจ
หลับได้เลย
คุ้มเวลามาก
แล้วคือ เข้าใจเลยว่าเครื่องเสียงล้านหนึ่งมันคุ้ม
เออมันคือ
Thank you
ค่ายังไง
แตกต่าง
ดีใจที่ได้มาฟัง
ดีใจที่ได้มาเสียเงิน <laughs>
ถือว่า เอาตัว
ดีใจที่ได้มาฟัง
ขอบคุณน้องเพชรที่วันนี้
ขอบคุณเฮียด้วยครับผม
มาอุดหนุนด้วยนะ แล้วมากินเหล้าที่ร้าน แล้วได้มาฟังคันนี้ เพราะว่าอยากให้มาฟังนานแล้วจริงเราคุยมานานนะ
ใช่ใช่เพราะจริงๆเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชอบนวัตกรรมอะไรที่แบบมันสุดขั้วอยู่แล้วอะ
อืม อืม
แล้วว่าเคยเป็นลูกค้าเฮียมาก่อนแล้วก็ติดที่เอาผ่านของเราแต่
ครับ
budget ตอนนั้นมันก็แค่ประมาณ200,000แต่วันนี้พอเฮียบอกเฮ้ยมีแบบ1.2
อืม
ล้านว่ะ ทำให้เราอยากรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพอฟังแล้วรู้สึกแบบ เหมือนในคลิปที่บอกเลย
โอเค
คือเป็นประสบการณ์ที่แบบเฮ้ย
อืม
ถ้าเงินมันเหลือแล้วเป็นคนชอบฟังเสียงเพลงที่มันแจ๋วๆถูกดูดเข้าไปในลำโพงแม่งต้องชุดนี้ว่ะเฮีย
ยอมรับว่าดีจริงคือมันไม่แพงแบบไร้สาระนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
มันแพงแบบมันมีเหตุผลของมัน
คือในมุมของผมนะ แพงก็ส่วนแพงแต่แพงแล้วเสือกใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยสิ
อืม อืม
มันก็อยู่กับเราไปตลอดเหมือนเงินมันไม่ได้หายแต่
ครับ โอเค
เราไปซื้อของที่มันแบบมีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่แบบอยู่กับเราไปตลอด
ครับ
ไม่ว่าจะย้ายรถเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆมันก็ยังอยู่กับเราไปตลอด
อืม
เอออันนี้คือดีมาก
โอเคดีใจมากเลยนี่ก็คือ มุมมองของคนที่เล่นรถแล้วก็ได้ฟังจริงนะครับ
ใช่ครับ
ขยายความให้เรียบร้อยเลยขอบคุณมากเลยวันนี้ที่อุตส่าห์มานะครับก็เอาเป็นว่าขอบคุณน้องเพชรอีกทีหนึ่งแล้ว
ครับ ครับเฮีย
วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ทุกท่านลืมไปอันหนึ่งคือนี่ แนะนำก่อนว่าเรามี wrap room แล้วนี่เขาเอารถมา wrap อยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็
ครับผม
สองสาวน้องวีน้องแจมนะครับคนดูแล wrap room ที่นี่นะครับ
เสร็จแล้วเหรอฮะ
เสร็จแล้วค่ะ decoration ฟิล์มรถพี่เพชรจ้านะคะสีขาวจะมีทำค่ะ
ใครทำคะ
เดี๋ยวขอเก็บบิลนะคะ
ได้เลยฮะ
100,000ข้างละ50,000ค่ะ
ครับผมเห็นบอกว่าติดเองเลย
ติดเองค่ะ ข้างละ50,000นะคะ
อีกข้างหนึ่งที่ยังติดไม่เสร็จไม่ต้องติดแล้วนะคะแจม
ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าของทำเองค่ะ จะได้รู้สึกว่าแบบเจ้าของลงมือเองนะคะ
พี่ไม่อยากรบกวนเราอีกข้างนึงเดี๋ยวให้ลูกน้องทำเถอะ
หลอกเล่นค่ะ แหม ราคาที่แล้วครูบอกเลยราคาดีค่ะ wrap decoration เริ่มต้นแค่หลักพันเท่านั้น
แต่ ดูดีขึ้นเยอะจริงๆดู
นะดูซิ่งเลยดูซิ่ง
พอใจไหมพอใจไหม
สุดๆ
สีเดียวกันเลย
พอใจ สีเดียวกันเลย
เป๊ะเป๊ะดูซิ่งขึ้นเยอะ
ถูกใจ ระยะเวลาทำไม่ถึงชั่วโมงกลับบ้านได้
ใช่ค่ะเสียจาก
ทำแป๊บเดียวแต่มากินเหล้าอีก5 ชั่วโมง
ค่าทำเนี่ย ยังไม่พอค่าไฟวันนี้ที่มาอยู่เลย
จ้างพิตตี้ต่อด้วยนะครับ <laughs> ลากยาวลากยาวด้วยนะ
จริงๆน้องๆพิตตี้อยู่กันแค่6 โมงค่ะลากยาวต่อใช่ไหมคะ
ลากยาวไปถึงวันที่26เลยนะครับผม
โอ้โห นี่คือ
วันนี้แค่วันที่23ผมจ้างไปถึงวันที่26เลยครับ
เขาเรียกว่าเหมา
ครับผม
ใช่ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ที่นี่ก็จะมีงาน Mirage Expo นะคะ วันที่ 25 ถึงวันที่ 5 นะคะ มาดูได้เลยนะคะ รถพี่เพชรจ้าไม่มีนะคะ ต้องเรียกพี่เพชรจ้ามาอีกรอบนะ
ได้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 
ไปดูที่บ้าน เอาว่าถ้าใคร
มีอะไรพิเศษฝากโปรโมทเลยครับมิลาเอ็กโป
แน่นอนค่ะสำหรับ Wrap Room นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษลดมากถึง 30% นะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ หรือมา customize ลวดลายบนรถ หรือว่าจะมาเปลี่ยนสีรถทั้งคันนะคะ มีภายในงานเท่านั้นในช่วงเวลานั้นเท่านั้นนะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยที่ Line @WrapRoom นะคะ
แล้วก็ให้พี่เพชรฝากช่องหน่อยไหม
25 ถึง 5 ไม่ต้องละ
ฮะ
ต้องอะไรนะ
มั่งช่องเขาเนี่ยดังมากป๊าป๊ามาเฟีย
ป๊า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 อะไรนะ
เดี๋ยวติดตามคลิปนะคะที่พี่เพชรจ้าเนี่ยมา
อ๋อ อ๋อ
เที่ยวที่นี่ครั้งที่มีหลาดที่ช่องป๊าป๊ามาเฟีย
ใช่ใช่ใช่ ยกชีวิตมาพังที่ Mirage นะครับกับ Wrap Room นะครับ
ยกชีวิตมาถล่ม
ไม่ต้องพังร้านหนูนะคะกะอย่าพังร้านหนูนะ
มาแล้วเนี่ย วันนี้ผมเอาเหล้ามา2ลังกับโซดา18ลังนะครับเดี๋ยว
แล้วผมก็ไปฟังลำโพงคู่แพงมา
ใช่ใช่
โอ้เป็น
ด้วย
ใช่
ยังไงบ้างคะ
ลำโพงชุดละ1.2 ล้าน
เป็นยังไงบ้างหูแพงขึ้นมาทันทีเลยไหม
เฮียโรดบอก คุณก็ไปติด GTR ที่ออกที่ TKFC คันใหม่ของคุณน่ะ
หูเคลือบทอง
ขอคิดก่อนขอคิดก่อน
แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนสี wrap ที่นี่ด้วย
ที่นี่ใช่ค่ะก็
1.2 ล้านเนอะ
สรุปว่ามาเนี่ยจบหมดทุกอย่าง
ใช่แน่นอนมีหมดเลยทั้ง
มีหมดเลยค่ะมี
แสง wrap สี wrap ใส protection ลำโพงพริตตี้
พิตตี้ เครื่องดื่ม
กินเหล้าอะไรตามนั้นเลยแต่เด็กๆเอาไม่ได้นะคะที่นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
กินข้าวอยู่บ๊ายบาย
ตามนั้นเลย
เดี๋ยวให้พี่เพชรจ้าไปพักผ่อนตาม
เดี๋ยวเราต้องขึ้น
ปิดท้ายมาทั้งงงเลย เด็กๆเอาไม่ได้คืออะไรวะ คืออะไร ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ยังไม่เป็นไรค่ะ ยังไงแล้ว Mirage Expo นะคะ 15 มีนาถึง 5 เมษายนนี้นะคะ มาเจอกันได้ที่ Mirage นะคะ
ไม่ขายของตัวเองเหรอเทสลามาตั้งนะเทสลา
อีกนิดนึงค่ะ ในงานนะคะมีเทสลาโดย TK Racing นะคะ สามารถซื้อขายรถเทสลาแล้วก็แต่งรถเทสลาได้ที่งานนี้ด้วยค่ะ ยังไงแล้ววันนี้พวกเราทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ